สวัสดีค่ะพ่ออ้วนค่ะ
เออ สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนหรือว่าลุงอ้วนเนาะค่ะเพิ่นฝันอีกแล้วค่ะเพิ่นสิฝันว่าจังไรค่ะ เล่าเรื่องความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเลยค่ะ ฝันว่าจังไร
ฝันคือยังไปเล่นไฮโลนำเขา ไปคือยังบักหน่อยนี่ล่ะ ไปไปห้องเป็นห้องห้องเฮือนมันไป เขาเล่นไฮโลเรื่องเฮือนบุนี่ว่าซั่นเขาก็ไป ไปบัดนี้คือไปขึ้นไปคนหลายหลายในห้องมัน แต่หูจักเบิดแต่มันชื่อไหนแน่แต่ คือคนหูจักกันเบิด เล่นไฮโลอยู่หั่น ไปบัดนี้ ซุ่มหนึ่งน่ะนำมาบัดนี้ ขี่เครื่องบินมาลงทั้งผู้ นำมา นำมามาใส่ละพวกเล่นไฮโลว่าซั่นอยู่พุ่นเทิงพุ่นว่าซั่น คือยัง เอาใบมะกรูดนี่ดมกินคือข่อยมาว่าซั่น สืบกินมาเอา ไปไสมันยังถือกินว่าซั่น ไปบัดนี้ คือยังไปเขาก็มามาคือยัง หุ่มเต็มอยู่ซื่อๆนี่บ่จับบ่หยัง ว่าสิมาจับกันล่ะแต่บ่จับ
ค่ะ
ว่าเขาเล่นถูกต้องตามกฎหมายว่าซั่น เขาเล่นกันอยู่ดีว่าซั่น บัดนี้ไปคือยัง เขาสิเอารถบัสมาหับ รถทัวร์รถบัสรถทัวร์ ได้เสริมเบาะ เสริมเบาะขึ้นมาดังมาหยัง มา คือยังคนเมาเหล้ามานอนอยู่หม่องเสริมเบาะ ก็ปลุกหนี ปลุกหนีไปคือยังแขกอินเดียอินเดอร์พุ่นแขกบังกลาพุ่น
ค่ะ
มาก็ละเอาโทรศัพท์ให้มันเบิ่ง ว่ากดจังไหนนี่ว่าซั่นกดจังไหนจังสิได้ฟังนั่นฟังนี่ว่าซั่น มันมันละกดอยู่ผู้เดียวบ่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 ห่วยว่าให้เห็นนำแน่ว่าซั่น
ค่ะ
สิกดจังไหนซั่นคันบ่เห็นนำว่าซั่น มันก็เลยว่านี่กดสามนี่ว่าซั่นกดสามนี่ว่าซั่น
อื
ค่ะ
เออนี่กดสามว่าซั่น
ม
กดไป กดไปบัดนี้คือยัง อีอีง่ายอันนั้นที่รุ่นรุ่นนี้แหละนี่
ค่ะ
เป็นเป็นเฒ่าแก่เป็นผู้รับคนงานคนหยัง ผู้นี้บาดนี่คือยัง หมู่อยู่สิงคโปร์นำกันพุ่น
อืม
ค่ะ
มา คือยัง อันนี้ละสมัครงานก็สมัครนี่ละว่าซั่นเป็นออฟฟิศผู้เด้อออฟฟิศโรงรถพุ่นว่าซั่น
ค่ะ
ออฟฟิศอยู่หม้องโรงรถว่าซั่นเป็น แอมกระจก ดีๆหลังใหญ่ๆล่ะว่าซั่น ไปบัดไปคือยังเลี้ยงเป็ดน้อยหลายหลายปล่อยเต็มหนทางหนหยังอยู่เอ็นผู้เฒ่าแก่น่ะ
ค่ะ
เอี้ยนั่นห่วยพอดีแล้วว่าซั่นคันหิวมากเมาเหล้ามากฆ่าเป็ดทีละลาบของว่าซั่น
ค่ะ
ค่ะ
เออฆ่าเป็ดทีละลาบเปิ้นทั้งผู้ใหญ่สมรักว่าห่วยฆ่าบ่ได้ของเจ้านายว่าซั่นของเจ้านายว่าซั่น
ค่ะ
ย่อยเจ้านายแล้วมันยังกินบ่เบื่อว่าซั่นก็ว่า
ค่ะ
ค่ะ
อืมก็มามาคือยังมามาฮอดวางกลางทุ่งกลางท่ากลางเมืองกลางหน้าเขาเนี่ยล่ะมาคือคือยังไล่เป็ดเขาเราเสด็จขึ้นมายุ่งกัดโอ้ยว่ะ
ค่ะ
ตื่นซ้ำ
<laughs> เออตื่นเดิม
ค่ะ
อืมค่ะ
ยุงกัดมือออกฮ้อนโอ้ยว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลยหูเมือ
ถ้า ค่ะถ้าตีตัวเลขลุงสิตีตัวอะไร
ว่าสามเจ็ดห้านี่แหละ
อืมสามเจ็ดห้า
เออ
เพราะว่ากดสามเนาะ
เออกดสามโทรศัพท์กดสามมันก็เท่ายี่เท่าแก่ก็มันนั่นก็สามเจ็ดห้านี่นะเขาคืดเขาตีไว้ตามคืนนี่ที่นี่
ค่ะ
อืมตีไว้เรียบร้อยเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
สามเจ็ดห้าแต่ว่าเด่นเล่นเลยนี่ก็คือเลขสามเนาะเพราะว่า
เออ เออ
ค่ะ
กดในโทรศัพท์เนาะ
ค่ะ
เออ
อืมค่ะ
แขกกดให้กดบบบบห่วยบ่ญาติเบิ่งแล้วมันล่ะว่าบ่ให้เบิ่งก็ไปตีแล้วเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาให้มันสิเห็นบ่มันสิกดเป็นบ่วะ
ค่ะ
ค่ะ
มันว่ากดสามนี่กดสามนี่เห็นว่า
ค่ะแต่ว่าก็ให้หมุนเอาอยู่
อืม
เออ
นี่เนาะ
กดสามมันสิขึ้นมาเลยว่าซั่น
ค่ะ
อืมค่ะ
เจ็ดห้านี่ก็คือคือตำรวจเนาะ
เออ
เพิ่นสิมาจับแต่ว่าเพิ่นมาตรวจแล้วว่าเรียนถูกต้องเนาะตามกฎหมาย
เออ เอออีเจ้านายนี่ก็หาอยู่แล้วเป็ดก็
ค่ะ
ค่ะ
เจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะเจ้านายนี่ก็ตีเป็นห้า
อืม
เออ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าตี เออคิดอยู่ผู้เดียวฝันตื่นขึ้นมาฝันตีใส่ความฝันเจ้าของเลยล่ะ
ค่ะ
สามเจ็ดห้านี่เจ็ดห้านี่แท้ๆเลยเหรอวะ
ค่ะ
คิดว่าสามเจ็ดห้ากันเลย
ให้หมุนเอาในนี่ล่ะเนาะ
เออ
ค่ะเรื่องราวความฝันของพ่ออ้วนก็มีส่ำนี้เนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันและก็ตัวเลขที่แบ่งให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะคุณพ่อขอบคุณค่
เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของพ่ออ้วนเนาะค่ะเนาะสามเจ็ดห้าค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะท่านผู้ชม เป็นตัวเลขเป็น เรื่องเล่าวความฝันที่พ่ออ้วนนี่เพิ่นฝันเห็นตำรวจค่ะท่านผู้ชม สิไปจับคนเล่นการพนันว่าซั่น บาดนี้ อยู่ดีๆตำรวจนั่นก็ว่าบ่จับค่ะ เพราะว่าเขาเล่นกันถูกกฎหมายว่าซั่นในความฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้ในความฝันนั่นพ่ออ้วนก็เห็นคือจั่งเป็นแขกค่ะ เป็นแขกคนต่างประเทศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแขกบังคลาเทศเพิ่นว่าในความฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยตีตัวเลขออกมาค่ะท่านผู้ชม ตีตัวเลขออกมาสามเจ็ดห้าเนาะค่ะเนาะ ตีตัวเลขจากความฝันเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน โชคโชคหมานหมานกับตัวเลขของพ่ออ้วนเนาะค่ะเนาะใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาค่ะสำหรับตัวเลขและก็แนวทางความฝันของพ่ออ้วน ในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมที่เพิ่นนำมาแบ่งปันเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานนำกันอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมาดปรารถนาค่ะท่านผู้ชม สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกอย่างถืกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของพ่ออ้วนเนาะค่ะเนาะสามเจ็ดห้าค่ะ ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ